วันนี้ค่ะดูว่าสวนปาล์มเราจะเป็นอย่างไร เรากำลังนำทางไปข้างหน้าเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเข้ามาในสวนพ่อบ้านก็ขับรถให้ วันนี้มีคนขับรถให้ไปกันเลยค่ะทุกคน ข้างๆสวนก็จะมีแต่ต้นยางพารา ที่สวนปาล์มน่าจะเป็นสวนเราเป็นสวนแรก ที่ปีนี้ปลูกปาล์มน้ำมันเป็นปีแรกแล้วก็เป็นการลงทุนครั้งแรก วันนี้มาดูปาล์มปลูกไป สิบเก้า วันเมื่อคืนฝนตก ซึ่ง สิบเก้า วันเป็นยังไงมาดูเอานะคะทุกคน ตอนนี้พ่อบ้านกำลังจับประคับประคมอยู่ว่าดูแล้วก็เหมือนกับมันจะรอด แต่ว่าก็ไม่การันตี แต่ถ้าเกิดคืนนี้มันตกก็น่าจะมีโอกาส วันนี้เราก็ได้มีโอกาสเข้ามาก็จะพาเดินดู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แบ่งที่ดินไว้เพื่อจะลงทุนกับการปลูกปาล์ม เมื่อลงทุนไปแล้ว ผลลัพธ์มันยังไม่เกิด มันก็ได้แค่ลุ้นไปว่าแต่ละวันแต่ละวัน ว่าแต่ละวันเราจะเจออะไร ซึ่งฤดูกาลมันไม่สามารถที่จะบังคับได้ จริงๆมันเป็นฤดูกาลที่ฝนตก เนื่องด้วยฝนไม่ตกมันแล้งมา สิบเก้า วันเต็มๆนะคะ ตั้งแต่ปลูกปาล์ม แล้วปาล์มมันไม่ได้น้ำฝนเลย ตั้งแต่ปลูกแล้วก็มันก็แห้งแล้งมาตลอด แต่ว่าเมื่อคืนเนี้ยบังเอิญบังเอิญฝนมันก็ค่อนข้างตก แต่ไม่ได้หนักมากนะคะทุกคน แต่คือพอยัง พอยังมีน้ำได้นิดหนึ่งดินมันก็ยังแห้งๆอยู่ ที่เดินมาตรงนี้ดินไม่ได้เหนียวนะ ดูเดินดูเอ่อพ่อบ้านเดินไปอ่ะเดินแบบคล่องแคล่วเลย เพราะว่าดินมันไม่ได้เหนียว ถ้าเกิดว่าดินไถ เวลาเรามาเดินอย่างเงี้ย ดินมันดินโคลนมันจะติดรองเท้าใช่ไหมคะ มันจะเดินไม่ได้นะคะทุกคน ซึ่งฝนตกมันก็ไม่ได้แบบเละตุ้มเป๊ะอะไรมาก แต่ยังดีกว่าที่มันไม่ได้ตกเนาะ ก็มันก็มีรอดบ้าง ไม่รอดบ้าง เป็นการลงทุนมันเป็นเรื่องธรรมดา มีได้แล้วก็มีเสีย แต่อย่างน้อยปาล์มเปรียบเสมือนการซื้อหวย หวย หวยอ่ะ สิบห้าวันออกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังว่าเราทำสวนปาล์มเพราะว่าเหตุผลที่ว่า สิบห้า วันได้ครั้งหนึ่ง ก็คือเหมือนเราลุ้นหวยเนาะ สิบห้า วันเดือนหนึ่งสองครั้ง สิบห้า วันเราจะต้องตัดปาล์มส่ง นั่นคือข้อมูลที่ได้มาว่าถ้าเราได้ผลผลิตแต่การที่ปลูกปาล์มที่จะได้ผลผลิตน่ะ คือเราเริ่มปลูกมันก็ยังไม่ได้ผลผลิตใช่ไหมคะ แต่มันต้องมีอายุไขของปาล์มอ่ะ สามปี เมื่อสามปีแล้วมันได้ผลผลิตเราก็จะได้ตัดทุก สิบห้า วันส่งโรงงาน รับซื้อปาล์มนะคะทุกคน อันนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆที่ได้มามันไม่เหมือนยางพารา แต่ถ้ายางพาราถ้าฝนไม่ตกมัน จะมี ขยันมันจะมีรายได้ทุกวัน แต่รายได้ยางพารา มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องดูแล คือซึ่งมันต้องดูแลเอง ถ้าเราไม่ได้ดูแลเอง ให้คนงานตัด มันก็จะมีปัญหาเรื่อง เอ่อ ลักเล็กขโมยน้อยแหละ เพราะยางมันมีทุกวันเนาะ เราก็ไม่ได้สามารถที่จะดูแลได้แบบนี้ตลอดกาล จึงได้คิดทบทวนแล้วไต่ตองแล้วว่าจะลงต้องลงทุนกับปาล์ม แต่พอลงทุนแล้วถามว่าผิดพลาดไหม มันเราคาดการณ์ไม่ได้ วันนี้ก็ได้แต่ดูใบปาล์มที่มันเหลืองแล้วก็เฉาแล้วก็ได้น้ำฝนลุ้นต่อไปค่ะ ผลลัพธ์ยังไงในวันข้างหน้าเราก็คงจะมาเล่าสู่ ทุกคนนะคะ เพื่อนๆที่ติดตาม มาเล่าสู่กันฟัง แต่ณตอนนี้คือเห็นว่ามันมีโอกาส มันมีโอกาสซึ่งโคนของปาล์ม โคนต้นของมัน มันยังมีเขียวๆอยู่นะคะ แต่ว่าใบ ใบกิ่งใบที่เป็น ใบ เขาเรียกว่าใบที่ติดต้นปาล์มมาใบแรกแรกแรกอะนะ ใบที่ติดพร้อมกับการปลูกวันแรกอะ มันจะเป็นออกมาสีนี้เลย เหมือนใบมะพร้าวแห้งอะค่ะทุกคน เนี่ยมันออกมาแบบนี้เลย ก็ได้แต่ว่าลุ้น ได้แต่ว่าภาวนาว่าขอให้คืนนี้ฝนตกอีกครั้งหนึ่ง ถ้าฝนตกอีกยอดมันที่มันยังเขียวๆอยู่น่าจะรอด การลงทุนกับปาล์ม มันต้อง เนื้อที่ของการปลูกปาล์มมันต้องมีแบบ ที่ลุ่มนะ มีน้ำอะไรประมาณนั้น เพราะว่าปาล์มอ่ะมันจะกินน้ำนะคะทุกคนไม่เหมือนยางพารา ปาล์มค่อนข้างจะกินน้ำเหมือนต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวเหมือนกัน ถ้าเกิดเราไปปลูกที่แบบขี้โคลนหน่อยหรือว่า อ่าใกล้ๆโอ่งอะไรเงี้ย มะพร้าวมันกินน้ำเยอะมันก็จะมีลูก อย่างดินของเราเนี่ย อ่าเนี่ยดินมันก็ยังเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน ไม่ถึงไม่ถึงว่า แฉะหรือว่า อมน้ำนะ มันก็ยังดินแห้งๆอยู่ แต่ถามว่าปาล์มมันเป็นอย่างไร ปาล์มมันก็มีหลายสายพันธุ์ เมื่อมีหลายสายพันธุ์ อันนี้ก็บอกว่าทนแล้งเป็น ท็อปเทอร่า นะคะ แล้วก็ ยำกะบิที่ปลูกในสวนนี้ มันมีหลายสายพันธุ์นะ แต่ที่ได้ข้อมูลมาพันธุ์ที่ปลูกนี้มันเป็นพันธุ์ที่ทนแล้ง นี่คือข้อมูลที่ได้มา มันทนหรือไม่ทนเราก็การันตีไม่ได้ เพราะเพิ่งปลูกค่ะ